สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู Yamaha AEROX 155cc กันนะคะ และ Yamaha AEROX 155cc ปัจจุบันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะคะ จะมีรุ่น Standard รุ่น Standard เนี่ยก็จะมีสีเทาดำแล้วก็มีสีขาวแดงนะคะ ส่วนในรุ่นของเป็นรุ่นท็อปตัวกุญแจรีโมทเป็นระบบ ABS นะคะ ก็จะมีรุ่น ที่เป็นสีม่วงดำแล้วก็เป็นสีเทาน้ำเงิน สังเกตง่ายๆค่ะ ตัว ABS เนี่ยก็จะมีคำว่า ABS ติดอยู่ที่บังโคลนหน้านะคะ แล้วตัวล้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์คาดที่ล้อตามสีสติกเกอร์ของรถเลยค่ะ ส่วน Standard เนี่ยสติกเกอร์จะไม่มีล้อก็จะเป็นล้อสีดำตามปกตินะคะ ด้วยสติกเกอร์ของ Yamaha AEROX เนี่ย จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่สวยสดใสนะคะ เห็นไหมคะณปัจจุบันตัว Yamaha AEROX นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน Y Connect เชื่อมต่อข้อมูลมือถือกับข้อมูลรถของลูกค้านะคะ ให้ความสะดวกสบายในการติดตามรถ การดูค่าอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันได้ จากมือถือของเราง่ายๆเลยค่ะ และที่สังเกตได้ง่ายๆ ตัว ABS และตัว Standard แตกต่างกันตรงไหนก็แตกต่างกันที่โช้ค แล้วก็ตัวลูกบิดกุญแจนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Yamaha AEROX ก็ติดต่อสอบถามมาที่ร้านของเราได้ค่ะ ร้านเราร้านพรเทพเจริญยนต์ 0889545396 ยินดีบริการค่ะ